ดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมกาดน้อยในหมู่บ้านนะคะ มีของขายหลายอย่างนะคะ ที่เด่นที่สุดก็คือ น้ำปูค่ะ น้ำปูนี่ใส่ยำหน่อไม้ ตำน้ำพริกก็อร่อยนะคะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าขายอะไรอีกนะคะ มีหลายอย่างนะคะมะเขือเทศนะคะ พริกก็มีนะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ มะนาวก็มีนะคะ แตงกวาค่ะ มีหมดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ นี่ค่ะผักกาดขาวนะคะ มะเขือยาวนะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ Thanks for watching. ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ